เฮ้ยไม่เอาอ่ะ เฮ้ย สวัสดีครับทุกคนเป็นไงบ้างครับวันนี้ผมก็มีเกมผีมาเล่นให้ดูนะครับก็หลังจากเมื่อวานนะครับที่แบบว่าเกมสั้นมากนะครับผมก็เลยอัดต่อจากเมื่อวานเลยนะครับก็สังเกตจากเสื้อเสื้อตัวเก่าก็เกมนี้มีชื่อว่า Fear Field นะครับ ทุ่งหญ้าแห่งความสยองก็เกมนี้เปิดเกมเข้ามาเป็นอย่างนี้เลยครับ เดิน โอ้โหเสียงเดินแบบเร้าใจสุดๆก็มี task ข้างบนนะครับเห็นไหม Get supply scarecrows ก็มันบอกว่าไปเอาของเสบียงให้หุ่นไล่กานะครับก็มันมีอันนี้อยู่ตรงโอ้ยไปไม่ได้ด้วยต้องไปตามทางเท่านั้นเราจะลัดไม่ได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าทุ่งข้าวโพด หรืออะไรสักอย่างข้าว ที่เก็บของห้องเก็บของข้างในก็มี หมวกมีชุดมีไม้เหมือนจะเอาไปตั้งไม้กางเอ้ยไม่ใช่ไม้กางเขนสิไปตั้งหุ่นไล่กานะครับ Set up the scarecrows ครับตั้งหุ่นไล่กา F นี่ครับเราตั้งหุ่นไล่กาแล้ว Set up อ๋อมันมีสามหมวกสามชุดใช่ไหมล่ะก็ต้องมีสามที่โอเค เราต้องไปตั้งอีก ที่หนึ่งแล้วก็อีกที่หนึ่ง มีสามที่โอเค ปึ๊บโอเคที่สุดท้าย โอเค
All right, scarecrows. Now don't you go running off. <laughs> I'll be back here tomorrow.
โอเค ตั้ง หุ่นไล่กาเสร็จแล้ว
Make sure there's no crows round these parts no more, understand me?
ครับมันบอกว่าให้กลับไปที่ รถบรรทุกนะครับทำไมบรรยากาศมันมืดมืดมนมน สลัวสลัวหมอกลง หมอกหนาผิดปกติโอเค เออ
Don't see no crows yet. Well, howdy doody, those damn scarecrows might have just worked.
ทำไมมืดจังอ่ะ ไปเช็คหุ่นไล่กานะครับ ว่ามันทำงานหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ คือแบบว่า เงียบมากนะ
It's those damn kids probably moving my scarecrows.
หาย
Damn kids.
มีเพลงแปลกๆมืดด้วย หาหุ่นไล่กา เชี่ยละ อืมจะไปหาที่ไหนอ่ะ What the เฮ้ยเป็นมึงทำพิธีกรรมอะไรกันเนี่ยหุ่นไล่กามีชีวิต shit ฮัลโหล โอเคได้แล้วไปวางหุ่นไล่กาใหม่ เดี๋ยวมึงเห็นพิธีกรรมแบบนั้นเห็นวงกลมดาวห้าแฉกแบบนั้นมึงควรไปได้แล้วนะ มึงยังจะใจดีสู้เสืออีกเหรอ บ้าเอ้ยเป็นผมผมวิ่งแล้วนะเห็นป่าราบอะเจอแบบนั้นอะ คือแบบว่า คนในเกมนี่ แข็งแกร่งจริงๆ โอ้โห แม่ง ตรงกลางดาว
You know what? I've had it with these damn kids.
คุณรู้ได้ไหม
I'm coming back tonight. I'll catch 'em on my videotape, get the authorities involved in this.
โอเค
This is... This is something I haven't seen before.
อืม ก็มันบอกว่ามันจะกลับมาตอนกลางคืนนะครับ แล้วมันก็จะเอากล้องมาอัดวิดีโอไว้ด้วย เป็นแบบว่าสารคดีอะไรเงี้ย เพราะมันบอกว่าอันเนี้ยมันไม่เคยเจอมาก่อน แล้วแม่งก็มาตอนกลางคืนด้วย มึงไม่รอให้เช้าก่อนวะ แล้วเพลงก็เงียบไปนะครับ ไม่มีอะไรตามมานะ โอเค แล้วทำไมมึงต้องกลับมาตอนกลางคืนด้วยอ่ะ โอ้โห Try to catch those damn kids พยายามจับเด็กนะครับ ทำไมอ่ะ เด็กทำอะไรอ่ะ เด็กมาเล่นหมุนหุ่นไล่กาใช่ไหม โอเค
Well, I'll be. Looks like I was too late this time.
หายอีก แล้ว
Better check the hut just in case.
ฉันสายไปอ่ะทางเนี้ย ตอนเนี้ย ฉันมาช้าไปนะครับ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย shit วิ่งเหอะจริงๆ Get to the truck ใช่ Get to the truck กลับโดน กลับโดนเลย กลับโดน กลับโดนเลยอ่ะ กลับโดนเลย เฮ้ย
Oh, Lord, protect me. I need to go get my machete, cut through this mess.
เดี๋ยว อันนี้มันโตตันทาง เราอะครับ หายละ ไปเอามีดปังตออยู่ที่กระท่อม โอเค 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 เราต้องตัด เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
Of course, the supply bunker.
ฮะ เฮ้ย
I'll hide thereabouts.
เสียงอะไรอ่ะ Hide under bunker Hide ตรงไหน ไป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 ผิดทาง ไปก่อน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  มันไล่หลัง เหมือนมันไล่หลังผมมาแล้วอะครับ ฉีดผิดทาง ใช่ไหมนะ เอ้าผิดทางอีกแล้ว เสียงอะไรวะ ใช่ทางนี้ไหมอ่ะ เหมือนมันอยู่ทางอุ้ย ไกลมาก เอฟ ลง นี่ไงบังเกอร์ อู้ มีบังเกอร์ด้วยเหรอ เฮ้ย อย่า เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ เฮ้ย ก็ นั่นแหละครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Fear Fields นะครับทุ่งหญ้าแห่งความสยอง ก็เกมนี้สยองใช้ได้นะครับ ไม่เข้าใจตัวละครเหมือนกันว่ามึงจะมาตอนกลางคืนทำไมสำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกความเพลิดเพลิน ความน่ากลัวความสยองขวัญในการรับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ บ๊ายบายครับ